และการเดินทางในครั้งนี้ของแดนนะครับ ก็คือการเดินทางที่ไกลบ้านมากที่สุดในโลก เป็นการเดินทางที่ไปเรียนที่จังหวัดมหาวิทยาลัยพะเยานะครับ ก็คือจังหวัดพะเยานั่นเอง เดินทางจากสระแก้วนะครับ ไปมหาวิทยาลัยพะเยานะครับ เป็นระยะทาง 800 กว่ากิโลเมตรนะครับ เป็นการเดินทางประมาณ 24 ชั่วโมงได้นะครับ เป็นการเดินทางที่ยาวนานมากทรหดเอือดไม่ไหวมิสอิสเอือดไม่ไหวยม เอาไงอะเดินหลงทางไปดี เอาไงครับ แล้วมาดูกันว่าคลิปนี้เราจะถึงพะเยาเวลากี่โมง
โดนเคงแบบ
และจะต้องเจออะไรบ้าง อุปสรรคโดนแกงอะไรไหม ไปดูกัน และต่อไปนี้ทุกคนจะดูรู้เรื่องไหมไม่รู้ แต่ขอให้ทุกคนตั้งใจดูและขอบคุณที่ดูครับบาย
ดีนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 13 นะครับ ซึ่งพรุ่งนี้เราจะต้องเดินทางไปพะเยาละแต่เราก็กึ่งๆอยากไปกึ่งๆไม่อยากไปอยู่แต่เราก็ต้องแบบว่าเก็บข้าวเก็บของอะไรพวกนี้นะครับพวกของอะไรตรงเนี้ยก็คือเราจะเก็บให้มันเป็นระเบียบ แล้วก็ของที่อยู่บนโต๊ะนั้นก็คือเราจะเอาโน้ตบุ๊กอะไรพวกนี้ไปนะครับแต่เราจะต้องเก็บของกันอะไรอย่างนี้ แต่อันดับแรกเราต้องไปซักผ้าก่อนนะครับ โอเคไปซักผ้ากัน let's go ตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับ บาย อาบน้ำอะไรเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนี้เราก็จะไป ไปฟังเพลง เราก็จะเก็บของอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะตั้ง timelapse ไว้เนาะแล้วจะเก็บของต่างๆนานาแล้วก็เอาใส่กระเป๋าแต่พรุ่งนี้เราก็เดินทางนะครับ
โอ้ยสักร้อยหนึ่ง
การเดินทางในครั้งนี้ใช้เวลามากกว่า 24 ชั่วโมงในการเดินทาง ต่อไปนี้ทุกคนจะเห็นการเดินทางของเราว่าจะบงบูดอะไรยังไง ไปดูกัน
เราก็อุ้ยมืดเหมือนอนาคต ผู้ชายหล่อมาก ผู้ชายหล่อมากขอโทษกระเทยกระเทยเพิ่งเห็น กระเทยแบบว่า มันเอาเข้ากรุงไง ตอนนี้เรา ก็ เข้าทางไหนวะมึง เราเพิ่งถึงสถานี อะไรวะ จตุจักร เขาเรียกว่าอะไรวะ มึงแล้วมันเข้าทางไหน ขอร้องเอ่ยอีกแล้ว มึงเข้าทางไหนครับ คือเขาชี้ไปทางไหนวะ มึง กระเทยจริง เข้าทางนี้เหรอ เออใช่แหละมั้ง นี่นะคะแล้วก็อยู่ที่สถานีขนส่ง นกจะไม่เดินรถแล้ว นกจะบิน นกไม่นะ จะบินเท่านั้นเราต้องไปดูว่าสายเหนือ อีดอก
แก้วอันนี้เชียงใหม่
ไหน
นี่
เอ้ยเราจะไปพะเยาเราต้องไปซ่องไหนอ่ะ แม่ อ่ะ อีดอกบ้านนอกเข้ากรุงจริงอันนี้เอาดีๆ เอาจีอันนี้คือบ้านนอกเข้ากรุงจริงนะ อ๋อนี่ไงสายเหนือ อ๋อนี่ไงพะเยาดอกคำใต้ นี่ไงเนี่ย พะเยา ช่องไหนปะ เออนี่ เราก็นั่งเอื่อนนะจ๊ะก็คือรถออกประมาณ สองทุ่มยี่สิบ ซึ่งตอนนี้ เพิ่งจะ บ่าย 2:52 7 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงก็คือสู้ๆนะเป็นกำลังใจตอนนี้ก็คือ ยังไง
หาข้าวแดกไปเลย
หาข้าวกินแบบข้าว เดลิเวอรี่ไลน์มงไลน์แมนไปเลยสิยังไงล่ะ เอาไหน มึงตำไทยอันนี้ก็อร่อยนี่น่าจะเลิศนะตำไทยไข่เค็ม ตำไทยปะ ตำไทยไหม ฮัลโหล ใช่ว่าก็ตำไทยก็เลิศนะ อันเนี้ย อันนี้ไหม
ทำไทยเหรอแม่ ไข่เค็มไหม
ได้
เขาว่าตำแตงอ่ะ
เอาขอช้อนเขียนว่าขอช้อน
ขอช้อนด้วยค่ะ
ขอช้อนสอง เดี๋ยวคือ นั่งนอนรอข้าวแบบเอือดๆแบบ20เฮ้ยดอกชีวิตคอนเทนต์มากเป็นอะไรก่อน ไม่ไหวนะ ระเบียงของเราที่เราซื้อมาตั้งแต่สระแก้ว อันนี้ก็คือข้าวแม่หอมมาให้ก็คือยังไม่กิน ว่ามันจะบูดไหม
ไม่บูด
เนาะก็กินพรุ่งนี้ก็ได้เนาะ คือพรุ่งนี้แบบขี้เกียจออกจากหออะไรเงี้ย
ให้เรามีอะไรไปเที่ยว
เออคือชอบกินตอนกลางคืนไม่เป็นไรหรอก กินได้ คือเรามารอข้าวนะครับ อันนี้คือถนนกรุงเทพที่เราแบบไม่ค่อยได้มากรุงเทพนานมาก ข้าวแล้วนูคู ก็คือแบบแก้วเขาบอกว่าพี่เขาก็แบบวิ่งสายนี้บ่อยแต่แบบเขามานี่ที่ครั้งแรกเขาก็ไม่รู้ว่าจะต้องจอดรถหรือไปอะไรยังไงเหมือนกันแล้วก็แบบมาครั้งแรกเหมือนกันเนาะ แล้วก็เข้าใจแต่เราคือเอามาเอาข้าวไง ก็ได้แบบว่า มารอรถ
จองตั๋ว
มารอรถแล้ว
หนึ่งอะไรนะชานชาลาที่119แล้วทุกคนเนี่ยรถ
เออแต่ยังไม่ถึงเวลาตอนนี้กี่โมง
ไม่ถึง ตอนนี้6:35
6:35แต่รถออกเท่าไหร่ สองทุ่มยี่สิบ ไม่รีบเลยค่ะ นั่งอ่อมกันไปนะจ๊ะ
ออก
อ่อมมาก กล้องก็เบลอมาก รถของเราก็มาแล้วนิวคือ สองทุ่มยี่สิบเห็นตรงนั้นไหมเออ เนวคือรถก็มาแล้วรถก็มาแล้วแล้วก็ขึ้นมาอยู่บนรถเป็นที่ร้อยเรียบ
เรียบร้อย
เออยังไงล่ะ
เออ
เนี่ยก็แบบ นั่งเราแบบเอือดๆแบบยม สรุปยมไปว่าอะไร
โยมบาลโยมทูต
เออเราเจอกันตอนถึงพะเยาหรือก็ตอนเดินทางเขาแวะอะไรเราจะถ่ายให้ดูหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเราดูกัน ออกมาจากกรุงเทพมาสักพักหนึ่งตอนนี้น่าจะประมาณสิงห์บุรีหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละที่เห็นป้ายๆนะเออ
อ๋อ
ก็อีกกี่ชั่วโมงนะจ๊ะ อีก8 ชั่วโมงนะครับจะถึงพะเยานะครับก็คงนอนๆเออๆนั่งๆเออๆนอนๆไปนะครับเจอกัน
อีก8 ชั่วโมง 500กว่ากิโล
บาย
ไป
อ่อมมากอ่อมมากเฮ้ยแกมาถึงแล้วจ้าทุกคน แล้วจะอ่อมมากอ่อมไม่ไหวงงเดี๋ยวเราไปหอกัน เย็นอยู่นะเย็นอยู่นะทุกคนมัน6 โมงเช้าไงเข้าใจปะ เนี่ยแม่ไม่ซื้อหนึ่งกันวะ
นะครับแล้วก็อยู่ที่ห้องพวกเราแล้วก็ไม่กว้างเท่าไหร่ก็แคบอยู่2คนแต่ก็แคบก็เต็มนี้ แต่ตอนนี้เราก็คือจัดของนะครับเรียบร้อยแล้วเราก็จะลองเล่าให้ฟังว่า รีวิวว่าการเดินทางเนี้ยมันอะไรยังไงบ้างนะครับ